พี่ต้องร้องซ้อมเอาไว้ค่ะเพราะว่าตอนนี้นักร้องเสียงดีขวัญใจพี่อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะขอต้อนรับน้องซินจ้า
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีซินค่ะคือต้องบอกว่าวันนี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อย
ครับสวัสดีนะครับ
อ่าฮะ
คือจริงๆซินจะต้องมานั่งคุยกับเราในรายการแต่ว่าวันนี้นี่แบบรถติดมากเลยใช่
<laughs>
จริง
ป่ะ
ติดตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วเนาะ
จริงฮะ ครับ
คือบอกคุณผู้ฟังนี่ที่ได้ยินเสียงคือซินเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
กำลังจะนั่งมอเตอร์ไซค์มาแล้วตอนนี้อยู่ริมถนน
จริงปะเนี่ย
อันนี้คือ
เรื่องจริงป่ะ
อาจจะมีเสียง background เป็นเสียงรถนิดนึง
โอ้ โอ้
อ่าฮะอ่าฮะ
เราเลยบอกน้องว่าไม่เป็นไรไม่ต้องมาอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวให้รถตู้ของออฟฟิศไปรับ
ครับ
แล้วน้องคุยกับเราทางนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
ได้ครับได้ได้
เพราะว่าวันนี้มีแฟนๆของซินมารอที่ Cool Fahrenheit Society เยอะเลย
อื
ใช่ครับ
ม
นี่งั้นเราต้องมาคุยกันก่อนอันดับแรกเลยซินโดนถามไหมคะว่าตัดผมเพราะอะไรอกหักหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะ
ก็มีคนถามเหมือนกันฮะแต่ว่า
เนาะ
อ่าฮะ
จริงๆแล้วที่ตัดเนี่ยก็ เบื่อผมยาวของตัวเองแค่นั้นเองฮะแล้วก็คิด
อืม
อืม
ว่าพอ มันถึงเวลาออกซิงเกิลใหม่เนี่ยก็เลยอ่ะประจวบเหมาะก็เลยอ่ะตัดสักทีหนึ่งดูซิจะเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ค่ะ แต่พี่ชอบอ่ะ
อ๋อปรับลุคนิดนึง
จริงเหมือนพระเอกเกาหลีเลย
ใช่ใช่
อ่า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 เออเออ
น่ารักมากอ่ะมันดูแบบ
ขอบ ขอบพระคุณ
สบายๆดูอะไรเงี้ย
อ่า
เนาะรวมไปถึงซิงเกิลที่ออกมาอันนี้เป็นซิงเกิลแรกของอัลบั้มเดี่ยวชุดที่2ถูกไหมคะ
อ่าใช่แล้วครับ
ก็เลยเป็นแบบแนวบวกๆเนาะ
ครับ ใช่แล้วฟังแล้วรู้สึกว่าสดใสมากนะเพลงเนี้ย
อืม โอ้ขอบคุณมาก
ที่มาของเพลงนี้อยากบอกว่ารักนี่มันมีจุดเริ่มต้นมาจากไหนซินถึงอยากนำเสนอในมุมมองนี้อะคะ
อืม ครับ ฮะก็จริงๆจุดเริ่มต้นของเพลงเนี้ยค่อนข้างเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าคือตินอยู่ที่บ้านเฉยๆนี่แหละแล้วก็ อยู่ดีๆมันก็ฮัมท่อนฮุกขึ้นมาได้ทั้งเนื้อร้องทั้งทำนองนะฮะแล้ว
ค่ะ
ก็เลยจดเก็บเอาไว้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยมาแต่งให้มันเสร็จทีหลังแล้วพอในระหว่างที่แต่งเพลงเนี้ยก็
อืม อ่าฮะ ครับ
ความคิดต่างๆมันก็โอเคเริ่มตกตะกอนว่าเออหรือจริงๆแล้วเราควรจะเป็นการส่งความรู้สึกดีๆเป็นการขอบคุณคนที่ยังติดตามผลงานเราอยู่ประมาณเนี้ยฮะก็เลยมัน
อืม อ
อ๋อ
ก็เลยออืกมา
อ
มคือเพลงนี้แต่งให้กับแฟนๆด้วยเหรอครับ
ืม
ใช่ใช่ฮะก็ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นคนใดคนหนึ่งหรือ
อื ม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ค่ะ
จะเป็นความรู้สึกแบบโดยรวมมากกว่า
อ่
สำหรับซิน
เออ
า
นะแต่ถ้าสำหรับคนที่ฟังแล้วจะรู้สึกว่าอยากเอาไปส่งต่อให้กับคนที่ตัวเองรักหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใคร
อ่าฮะ
ก็ได้ยินดีฮะ
อ่า
หรือจริงๆเราอาจจะอยากบอกรักหรือบอกขอบคุณกับดินฟ้าอากาศหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขในทุกๆวัน
อืม
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้เนาะ
อืม
โอ้ยมันแบบบวกๆอ่ะ
จริงๆฟังแล้วอมยิ้มอ่ะ
แต่ว่าที่พี่ชอบมากกว่าเพลงคืออะไรรู้ไหมไม่ใช่
<laughs>
อะไรครับ
หมายถึงเพลงก็ชอบนะแต่ที่ชอบมากกว่านั้นคือ MV สวยมากอะซิ
อ
โอ้สวย
น
่า
จริงอะไรจริง
ขอบคุณมาก
ไปถ่ายที่ไหนอ่ะ
ที่ชลบุรีฮะมันจะเป็นริมทะเลสาบครับอ่า
ค่ะ
ครับ
เออ
ใช่ก็ อากาศวันที่ถ่ายเนี่ยก็ ใช้ได้เลย
ระอุ <laughs> มันต้องร้อนแหละไม่งั้นมันจะไม่ได้ภาพสวย
เรียกได้ว่าสุก
จริงเพราะว่า
ขนาดนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
แสงสวยด้วยสีสวยด้วยแต่ว่าที่สวยสุด
ใช่ ใช่ฮะ
นางเอกสวยเนาะ
นี่ค่ะนอกเรื่องค่ะ
อ่า
<laughs> นิกติดใจนางเอกค่ะ
นางเอกสวยมากครับภาพสวยด้วยฮะอืม
เออ ค่ะแต่ว่า feel มันจะเหมือนกับเหมือนที่เราฟังเพลงซินเลยเราจะรู้สึกว่าเพลงนี้มันสบายๆเหมือนเราอยากเปิดซีดีเพลงของซินใส่รถแล้ว
อืม ใช่ใช่
อืม
ขับไปเที่ยวธรรมชาติ
อ่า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 
กินลมชมวิวได้ feel เหมือนใน MV เลยอะเนาะ
อ่าฮะ
ใช่ใช่ฮะก็ในมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็จะเล่า
อืม
เรื่องที่เหมือนกับว่าเป็นการเปรียบเปยนิดนึงก็คือเป็นกลุ่มเพื่อนนักดนตรีนี่แหละไปอัดเพลงนอกสถานที่กันนะ
ค่ะ อ่
อื
ฮะแล้วก็
า
ม
เหมือนพอเราอัดเพลงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ฝังสิ่งที่เราอัดไว้เนี่ยก็เอาไว้ในผืนดิน
นี
นี่
ประมาณนั้น
่
ทำไม
มันก็เปรียบ
อะทำ
อ่
เปยนิดนึง
เออมันหมาย
า
ว่า
ถึง
ก็คือเหมือนมันเป็น มันจะเป็นตัวเขาเรียกอะไรเทปคาสเซ็ตใช่ไหม
ใช
ครับ
ฮะก็อันนั้นก็คือเหมือนกับว่าแทนความรู้สึกของเราที่อยากจะบอกแต่ว่าก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นใครก็คือแค่เหมือนกับว่าเราส่งความรู้สึกเสร็จปุ๊บเราก็รอใครก็ได้มาเจอประมาณเนี้ยฮะ
่ อ๋อ ค่ะ เออซินพูดอย่างนี้เดี๋ยวแฟนคลับตามไปขุดนะคะ
อ๋อ
<laughs> ไม่ทราบมีรหัส GPS ป่ะ <laughs>
ฝังไว้ตรงไหนเออเออเออ
ก็
เออ
เออ
ถ้าเป็นในมิวสิกวิดีโอก็จะมีลายแทง
เอ
อ๋
แม็ก
อ
อ
มีลายแทงไปขุด
เออเก๋
ปรากฏตอนนี้มีคนไปตามหาแล้วเรียบร้อย
ๆใช่
นะฮะ
แล้วเอาไปเก็บไว้ในเซฟแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยเอามาประมูลผ่านทาง eBay จะมีมูลค่า
โอ้
สบายกันเลยทีเดียว
<laughs> เป็นเรื่องเป็นราว
ซินครับ
ฮะ
อะไรจ๊ะ
กระแสตอบรับฮะแฟนๆว่าไงบ้างพอตอนปล่อยความหมายรู้สึกว่าเพลงนี้ฟังแล้วอมยิ้มนะฮะอยากบอกว่ารักแฟนๆบอกเรากลับมาว่าไงบ้างครับ
ครับ ส่วนมากถ้าเป็นแฟนเพลงที่ติดตามมาอยู่แล้วเขาก็จะอวยพรเราอยู่แล้วอะฮะ
ค่ะ
อือฮึ
ใช่ใช่ก็เหมือนกับว่าเป็นการให้กำลังใจกันมากกว่าว่าแบบเออ
อืม
แบบ
ชอบ
ให้ทำ
อืม
ใช่อะไรแบบ
อืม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 
อืม
แต่คือถ้าเป็น เรื่องนอกจากนั้นเนี่ยซินจะไม่ค่อยแบบเป็นคนไม่ค่อยได้ไปแบบเช็คตามเช็คเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะใช
อ๋อ
อ๋อ่เขาแบบติดจริงๆคนนี้เขาติด
เออ
อ่าอ่าอ่า
จริงๆ
มามี
อ่า
เออ
ความรู้สึกว่าหน้าที่เราเนี่ยแบบสมบูรณ์แล้วตั้งแต่ตอน
อืม
ครับ
ที่เราผลิตเพลงนี้ออกมาสำเร็จเรียบร้อยอะไรเงี้ยเพราะ
อ่าฮะ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ ต้องฝากให้เป็นเรื่องของคนฟังแล้วว่าจะชอบ
อยู่ ที่คุณผู้ฟังละ
มากน้อยเท่าไหร่ใช่ใช่
อ่า ครับ
เพราะตัวเราเองเวลาเราทำผลงานเราก็ต้องชอบมันที่สุดรักมันที่สุดแล้ว
อ่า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 เออ
ใช่ใช่ใช่
ถึงอยากปล่อยออกมาให้คนฟัง
ผมชอบวิธีคิดนะ
ใช่
อืม
สบายใจดีคิดอย่างนี้ดีดี
แล้ว
อืม
ก็เหมือนเราอะพูดป่ะใครจะชอบ
อืม
ใช่
ก็ชอบใครไม่ชอบก็ด่ามา
ก็เรื่องของเขาเขายังให้เราจัดก็โอเค
ฟังดูยังไงอยู่นะคะ
ฟังดูไม่ดี อ๋อนี่พี่คิดผิดเหรอคะเนี่ยว่าจะคิดเหมือนซินไม่ใช่ใช่ไหมคนละแบบเหรออ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
โอเค
พูดถึงเพลงอยากบอกว่ารักนะครับ
ค่ะ
ถามซินบ้างดีกว่าครับถ้าซิน
ครับ อืม
เออ
ได้เจอคนที่ซินเนี่ยแอบชอบมานานแล้วมีโอกาสได้เจอคนที่แอบชอบนะฮะ
อ่า
ค่ะ
ฮะ
ซินอยากบอกอะไรกับเขาครับ
ก็คงจะไม่บอกอะไรเลยฮะ
จริงเหรอทำไม
จริงเหรอ
<laughs> จริง
อ่ะ
ทำไมเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าก็ไม่รู้สิเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบ ถ้าเป็นเรื่องพวกเนี้ยนะแต่แบบ
อ่ะฮะ
เรียกได้ว่าโง่มากเลยอะฮะ
ทำไมอ่
เฮ้ยจริงเหร
<laughs> คือ
ะ
อแบบจะไม่พูดอะไรเลยเหรอฮะ
แบบไม่ ใช่ใช่ใช่ก็คงจะแบบเฉยๆเลยอะไรเงี้ย
คือเขินหรือว่าหรือไม่กล้าหรืออะไรเหรอคะถึงไม่บอกอ่ะ
มันเป็นคงเป็นแบบทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยมากกว่านะก็คงจะ
อื
อื
ม
นิ่งๆใส่ไปเลยอะไรอย่างงี้มากกว่า
ม
อืมเข้าใจได้
ใช่ก็คงใช่ก็เราก็ใช้เพลงใช้อะไรแทนไป
นี่ไงพี่กำลังจะบอ
นี่ไงนี่ไง
<laughs>
กว่าเขาใช้เพลงบอก
นี่ไง
ใช่ใช่ใช่
ซิบอกว่า ไม่พูด
เออ
ร้องให้ฟังไอ้
เออ เออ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 เข้าใจอารมณ์เลยเนาะ
อ่า
เออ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 
ความเป็นศิลปินแบบเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าฮะ
คือไม่รู้จะพูดอะไรก็บอกผ่านเพลงผ่านตัวโน้ตของ
ใช่
อืม
เราไปกันแล้วกัน
ใช่ครับ
อ่า
อ่ะเรามาฟังความคิดเห็นแฟนคลับของซินที่ส่งมาวันนี้เยอะมากว่าเขาอยากบอกอะไรบ้างเนาะเมื่อกี้น้องนกบอกว่าขอบคุณมากที่เกิดมาให้เราแอบชอบคุณเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันทำอะไรหลายอย่างที่ไม่คิดว่าจะทำที่สำคัญคือไม่คิดว่าจะทำได้ด้วยซ้ำไป
ใช่ ครับ อ๋อ
นี
อ๋อขอบคุ
ไม่ขอให้
่
ณมากเลย
ได้คุณมาครอบครองแต่ขอให้ได้แอบชอบคุณแบบนี้ตลอดไปค่
ไอ
อ๋
ะ
้หวานหวานกันไป
อ
เออ
นะฮะพี่แพรครับลองคบกันดูไหมถ้าไม่ใช่เดี๋ยวกลับมาส่งรับประกันไม่ทิ้งไว้กลางทางแน่นอนอ
ฮะ
เออื
ม
คุณจีรนันท์ค่ะจะบอกว่าโลกนี้มันเหงาอยากให้เรามาอยู่คู่กันตามด้วยประโยคบอกเล่าว่าเราชอบเธอนะ
ฮะ อืม
ไอ้ยา
แล้วก็รีบพาตัวเองเดินไปให้ไกลจากเขาเลยเขิน
อ๋อ
ไอ้
จุง
คุณสุรุดีนะครับคงไม่กล้าพูดอะไรทำได้เพียงแค่ส่งสายตาแล้วให้หัวใจพูดแทนนี่คล้ายๆกับซินเนาะ
อื ม
เออคุณ
เออ
อ่าอ่า
ผู้ชายบางคนคุณวิโรจน์บอกว่าบอกรักตรงๆไปเลยเผยความรู้สึกตรงๆไปเลยครับสมัยนี้มัวแต่จดๆจ้องๆมันโสดยันแก่แน่ครับ
อื
เยอะนะมีหลากหลายไอเดียเนอะเดี๋ยวเราหลังจากเรา
ม อืม
on air หน้าไมค์เดี๋ยวเราไปประชุมกับน้องซินหลังไมค์ให้ซินเลือกสอง
ใช่ครับ
ได้
ข้อความโดนใจแล้วกันเนาะ
อ่าฮะ
ได้เลยได้เลยก็
อ่า
เดี๋ยวเราคงจะสุ่มมาดีกว่าสักหนึ่งข้อความเพราะจริงมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ทุกความคิดเห็นน่ะ
ครับ
ไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อืม
อืม
ใช้
แรนดอมเลย
ดวง ใช้ดวงเอาในการส่ง
ได้ งั้นเดี๋ยวพี่
อืม
เนาะ
เอามาจับฉลากกันสองข้อความเนาะ
ได้เลยครับ
ได้เลยฮะได้
ซินครับ
เออ
เลยครับครับ
มาแล้วนะฮะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดอยากบอกว่ารักเนี่ย
ฮะ
อยากให้ฝากถึงแฟนๆที่แบบว่ารักแล้วก็รอคอยให้ซินกลับมาเนี่ยอยากฝากอะไรถึงแฟนๆบ้างครับ
โอเค ครับก็ เพลงนี้ชื่อเพลงอยากบอกว่ารักนะฮะก็ เป็นซิงเกิลแรกจากอัลบั้มชุดที่2ของซินก็หายไปประมาณ ปีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ก็
อืม
ยังไงฝากให้ฟังด้วยถ้าสมมติว่าชอบเนี่ยก็ขอกันเข้ามาได้ที่คลื่นเยอะๆนะครับแล้วก็
ครับ
ฝากอะไรดีดาวน์โหลดนะใช่
ดาวน์โหลด อืม
อืม
แล้วก็มีดาวน์โหลดทุกช่องทางนะฮะ iTunes แล้วก็สามารถฟังสตรีมมิ่งได้ทุกเว็บที่ถูกกฎหมายนะฮะแล้วก็หรือจะเข้าไปฟังใน
ค่ะ
YouTube ด้วยก็ได้
อ
อ
ครับ
ื
ื
มได้หมดเลยนะหลากหลายเลยนะ
ม
ใช่ใช่ที่
ค่ะ อ่า
อืม
สำคัญคือถ้าอยากให้จ้างให้ไปเล่นที่ไหนเนี่ยยินดี
นี
นี่่เจ๋งตรงนี้
ชอบตรงนี้แหละเออ
แล้วบอกว่าถ้าอยากติดตามตารางงานของซินนะครับ
ที่ ฮะก็ facebook.com/whoissin นะฮะแล้วก็ Instagram sin official ก็ไป follow กันได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะเออชอบชื่อ Who is Sin เก๋จังเลย
อืม เท่ดีเท่ดี
เออนะคะอ่ะก็อย่าลืมค่ะเพลงเพราะขนาดนี้และที่สำคัญคือแบบว่าไปไหนก็มีแต่ความสุขมีเสียงเพราะๆเนาะอยาก
<laughs> ครับ
อืม
จะจ้างไปงานอีเวนต์กลางวันกลางคืนได้หมดนะ
โอ้
นะฮะ
เออขายงานให้น้องนิดนึงแต่ที่แน่ๆเนี่ยเราต้องเชิญมาร่วมกิจกรรมกับ
ได้หมดได้หมด
Cool Fahrenheit แน่นอนนะคะ
โอ้ยินดีมากเลยอยากไป outing นี่พูดออกสื่อเลยนะ
นี่ <laughs>
นี่ นี่ชัดเจนชัดเจน
พูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อน
พี่มดอยู่ข้างๆนี่พยักหน้าแล้วนะคะเดี๋ยวหาคิวให้นะน้องซินนะ
อ่า
ค่ะโอเคครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยแล้วก็ขอให้รถตู้กลับมารับไวๆนะคะลูกค่ะ <laughs> กลัวจังเลยเป็นห่วง
ได้ครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับซิน
น้อง เออแต่ถ้าหลัง 3 ทุ่มรถตู้ยังไม่มาเดี๋ยวบอกเจ๊เดี๋ยวเจ๊ไปรับ
โอเคครับ
นี่
โอ้โอเคโอเค
อันตรายน่ากลัวที่สุดเลยอันนั้นนะ
พี่น่ากลัวกว่ารถตู้อีกเหรอเนี่ย
<laughs> ใช่จริง
<laughs> โอเควันนี้อยากบอกซินว่ารักนะคะ
โอเค โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
จังหวะมันได้ขอบคุณนะ
จังหวะ
ขอบคุณซิน
ครับ
มันได้ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีคร
ครับสวัสดี
ค่ะน่ารักที่สุดเลยเป็นศิลปินสู้ชีวิตมาก
ับ จริง
สงสารน้องก็วันนี้ขอบคุณมากที่แบบว่าพยายามจะมานะคะแต่ว่ามันอุบัติเหตุจริงๆเนาะ
ๆใช่เราต้องเข้าใจได้เนาะเมืองไทยเรารถติดเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะแฟน ใช่ก็ขออภัยแฟนๆด้วยแต่ว่าได้ยินเสียงก็หายคิดถึงกันแล้วนะคะเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า2ข้อความที่เราจะจับฉลากมา
อืม
on air แล้วได้รางวัลคือใครนะ